อ๋อหลวงปู่
สร้างก่อน
หลวงปู่หล่อไว้ก่อนใช่ไหม
รอก่อนแล้วก็ย้ายเข้ามานี่
อ๋อ หลวงปู่หล่อไว้ก็น่าจะเป็น24กว่าไหม
มันถูกจะกว่านะ
จำไม่ได้
ท่านมีพระนามว่าอะไรครับ หรือว่าเราเรียกกันว่าหลวงพ่อโตเหรอฮะ
ก็ชินราช
เชียนล่า
หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ องค์นี้งดงามมาก ๆ เลย
อนุญาตสร้าง
อ๋อครับ
บวชนี้จะตอนที่สร้างใหม่ๆตอนที่เราบวช
ครับ แล้วลุงเคย ทันหลวงปู่เผือกไหม
ท่าน
ทันหลวงปู่เผือกเป็นไงบ้างครับลุง
ก็ดีนี่ครับ
เมตตาแคล้วคลาด
เมตตาแต่มโหร้าย
เหรอ
ครับ
อ๋อ
หายง่าย แต่มโหง่าย
ชานหมากยังโหแย่งกันเลย
มีให้ดูไหมครับชันหมาก
หมดไปนานแล้ว
ลุงไม่ได้เก็บไว้เลย
เราเป็นเด็กๆก่อนมา
อืม คนมากราบไหว้
ก็ดีนะประสบการณ์ดี
อืม
ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง
ครับ
เพราะว่าท่านเมตตา
อ๋อ
เมตตาแคล้วคลาด
ครับ ท่านสร้างวัดไว้มากมายเลยนะ
ครับสร้างเนี่ย
บุญญาบารมีของท่านไม่ธรรมดาจริงนะ
ท่านสร้างเองมัน
ครับ
คนนับถือท่านแยะ
อ๋อครับ ปัจจุบันที่มาเป็นอุโบสถหลังใหม่เนี่ย
หลังใหม่ที่ท่านมรณภาพแล้ว
อืม
สอจะ20ขอ16เริ่มต้น
2516
ครับ
ครับ ตอนที่หลวงปู่อยู่มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้น เล่าให้ผู้ชมได้ฟัง
หมายท่านในเรื่อง ความไอ้นาความอยู่โยงของพันนั้นท่านเก่ง
อ๋อ